สวัสดีค่ะ กุ้งค่ะจากเพจบ้านและที่ดินนะคะ วันนี้กุ้งอยู่ที่บ้านสวนคลองสิบสี่ค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินที่มีลักษณะพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แต่ไม่ได้สามเหลี่ยมธรรมดานะคะ สวย ครบ น้ำไฟนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ด้านข้างเรามีสวนต้นมะฮอกกานีนะคะ ติดกับที่ดินของเราด้วย แล้วด้านท้ายก็มีลำรางนะคะ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ พอมาถึงด้านหน้านะคะ ก็ติดถนนแล้วก็ติดน้ำนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเสาไฟฟ้า มีหม้อแปลงแล้วก็ทั้งไฟแรงต่ำและแรงสูงนะคะ สดก็ดีผ่อนก็ได้นะคะ ยินดีรับทุกเงื่อนไขเลยค่ะ ถ้าเป็นเงินสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ กรณีผ่อนนะคะ จองเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามารถผ่อนได้นานถึง สาม ปีค่ะ จองปุ๊บสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักหรือโทรหากุ้งได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจบ้านและที่ดิน YouTube กุ้งที่ดินสวยสดผ่อน หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด สี่ สาม สอง ห้า กุ้งค่ะ